คืนนี้ได้เลยครับเดกกับโอซิริสเท่านั้น กดไป4คลิกแล้วการ์ดบอสไปเด็กเด็ก Easy Card เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ ตามปกคลิปเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อนานมาแล้ว ก็คือเราจะมาสุ่มนี่นะครับ สุ่มการ์ดบอสกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ครั้งที่แล้วที่ผม รอบแรกแห้วได้เดกรถไล่ไปนะฮะ แล้วรอบที่ 2 ได้เป็นเดคิล่าที่เป็นเพิ่มเลือดนะ วันนี้เราจะมาตามหาเดรกกับโอซิริสอีกสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้เดรกมากที่สุดนะ แต่ถ้าลองลงมาก็หวังว่าเป็นโอซิริสก็ยังไม่เกลือมาก วันนี้เราจะอยากได้แค่ 2 ใบนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราจะมาสุ่มหาการ์ดเงือกกันออเดอร์เป็นครั้งที่ 2 ของตัวสไนผมซะหน่อยนะฮะ ตอนนี้การ์ดเงือกในตลาดมันอยู่ที่ประมาณ 800,000นะ แล้วสไนผมเพิ่งมีแค่ใบเดียว จะไปซื้อก็แพงเหลือเกิน เพราะเนี่ยเราจะมาเริ่มไล่เกลือนะฮะ ถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็หวังว่าเดกจะมา เรามาเริ่มกันที่ 150 แรกไปก่อนเลยนะครับ แบบรวดเร็ว จู้ skip ไป ไอออกเบบี้ออกเบบี้นี่มันย่อยได้ถึง 100ป่าววะ
อืม ได้100อยู่
ได้ 100อยู่นะโอเค
ถ้าจำไม่ผิดนะ
งั้นไปใบที่ 2 ต่อเลยแล้วกัน แม่มาทรงไม่ดีเลย ปล่อยไหลไปก่อนดีกว่า ปล่อยไหลไปก่อนดีกว่า นะครับ ขอโอบีเน่หน่อยนะ ตัว mage ออกไปแล้ว ตัวสไนก็ขอบ้าง เงือกไป เฮ้ย Skeleton General อะไรกันเนี่ย ไม่มาไม่เหมือนตอน mage กดเลย ไม่วนในน้ำสักนิด นะครับ ต่อไปคลิกที่ 3 ไปก่อน วันนี้แผนที่วางไว้นะ เดกก็จะไม่ใช้ original กาชานะ พอ original กาชาซัดเดกลดไล่ใส่เรามา ปึ้ง เฮ้ย หมาดำอู้ได้แต่การ์ดซ้ำๆ แย่ว่ะ
<chuckles>
ไม่มันเลยพี่แบงค์ รอบที่ 4 นะครับ เดี๋ยวถ้าเกลือแบบนี้สงสัยจะได้ย่อยทั้ง 4 ใบแน่ ๆ เลย จริงๆ ถ้าสายสไนที่ผมอยากได้การ์ดไฟไปก็เป็นหนอนแดงนะ หนอนแดงมันเอาไปยัดโซน deck 12 ได้ การ์ดหนอนแดงก็ยังดีไหมหนอนแดงก็ยังดี มาก่อน โอ้โห โอ้โห
มดดำแทนเฉยเลย
นั่นน่ะสิ 4 ใบใช้ไม่ได้นะครับ การเลือดนี้ก็มีแล้ว โอ้ออฟเบบี้อีก จบเลย 4 ใบนี้นะครับ ย่อยแป๊บเพื่อนๆแล้วนะครับ ย่อยไปแล้วนะ 4 ใบได้กลับมาอีก 300 โรนะ ก็ยังได้ลุ้นต่ออีก 2 ใบ หรือจะโชคดีได้เดวิลลิงใบนี้มาย่อยขายทิ้งก็ อาจจะโชคดีไปอันนี้คงไม่ได้หรอก อย่าไปพูดถึงมันเลยเสียเวลา มาขอการ์ดเงือกหน่อยวะ คลิกที่5นะฮะหรือไม่ก็ขอการ์ดที่มันได้ใช้หน่อยไป ปึ้ง ออกซอมบี้ ออกซอมบี้ ทำไมมันไปอยู่โซนออกวะโซนในดันออกซอมบี้น่าจะได้100มั้ง วันนี้เราหาการ์ดในทะเลไม่เจอนะเพื่อนๆครับคลิกที่6นะวันนี้ ไป skip ไปเลย ขอเงือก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  โอ้โหมัมมี่ ถ้าทางวันนี้เกลือจัดเลยตรงนี้หวังว่าตรงการ์ดบอสจะไม่เกลือนะจะได้เป็น อันนี้จะได้เป็นใบสุดท้ายละ หวังว่า เงือกจะมานะบอกเขานี่โอบิเนะใบนี้ ให้ดูหน้าก่อนนี่ใบนี้นางเงือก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  โอเค กดรอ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 ไปครับครั้งสุดท้ายนะอันนี้เราจะไม่ได้สุ่มการ์ดฟ้าต่อแล้ว เราจะมาลุ้นนะฮะใช้ original กาชาไปเลย6คลิก7คลิก7แล้วก็ skip แล้วก็ดึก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 เงือกมาขอเงือกหน่อยเงือกมา
ผิดเงือกอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยผิดเงือกอีกแล้ว ตัวเดียวกับคลิปก่อนเลยไอซิส โอ้โห โอ้โหช่วยจัดเลย โอ้ยเหมือนโดนแกงอ่ะ เซ็งเลยว่ะ แล้วแม่งใส่ไม่ได้แล้วด้วยเพราะแม่งเรายัดสมุดไปแล้วเพื่อน ย่อยเก็บไว้เดี๋ยวมาสุ่มต่ออีกสักทีทีหลังแล้วกันนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มไฮไลท์ของเราวันนี้เลยดีกว่าก็คือการ์ดบอสนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่29แล้ว ต้องทำการซื้อ
เอาน่าเกลือไปแล้ว
ยังพูดถูกคิดซะว่าไล่เกลือไปแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาหวด deck กัน deck ตีได้ทุกขนาดเพิ่มโบนัส damage ธาตุไฟ2971นะครับโอ้โห118,000คลิกนี้คลิกเดียวเนี่ยประมาณ 7,000 กว่าบาท มานะครับมาดูว่าวันนี้ 7,000 กว่าบาทของเราจะทำให้เราได้กำไรได้หรือเปล่านะคลิกเดียวนะโดนไปล้านเกือบ1.2 ล้าน มาเรียบร้อยครบมาแล้วนะฮะ744เหรียญสุดท้ายเช็คก่อนนะว่าครบ 3,000 เหรียญหรือยัง ครบละ มาอีกสักรอบนะก็คือที่เราอยากได้สุดเลยคือเด็กลองมาคือโอซิลิส ที่ผมพูดไว้ครั้งก่อนคือผมอยากได้ตัวนี้ด้วย Final ASPD ก็คือพอทนตอนนี้เราใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตัวผม ASPD เกือบจะพันแล้วมัน990ไปแล้วมันตันที่ 1,000 แล้วที่เราคุยกัน ตอนแรกผมคุยกับพี่แบงค์ไว้ว่า มันออกการ์ดเนี่ยเหมือนแบบเป็นการ์ดขั้น2ไปแล้วมันไม่น่าจะออกแล้วเนอะวันนี้เราต้องมาลุ้นข้างล่างเน้นๆ
ก็ไม่แน่ พูดยาก มันอาจจะให้ก็ได้ <chuckles>
ข้างล่างอย่างดีสุดก็คงต้องเป็น Moonlight Moonlight เนี่ยฮะ Moonlight Day
อืม
ใบอื่นไม่ดีแล้ว
ตามนั้น
ไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นหวังไว้สูงสุดก็คือนี้เลยครับเดกกับโอซิริสเท่านั้น ดีสุดจะเป็นเดก เอาละฮะ <sighs> ขอร้องละคลิกที่3นะฮะสำหรับการเปิดตู้นี้ ขอให้มันเป็น Drake Day นะฮะ ช่วยอวยพรให้มันเป็น Drake Day ด้วย เราจะยังคงเชื่อมั่นในสูตร original กาชาของเราอีกครั้งนะฮะ7คลิก 7 จึ๊ก กด skip แล้วก็คลิกที่บอลเน้นๆนะฮะ พร้อมแล้วนะฮะ ขอกำลังใจด้วยไป 1 2 3 4นะครับ 5 6 7 ไปแล้วครับ อ้าว เฮ้ยเลยไป8อ้าว เฮ้ย เอาไงดี ช่างแม่ง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วแม่งเลย แผนผิดแผน เวรแล้ว เอาแล้ว ช่างมันมาแล้ว จังหวะนี้ก็ เด็กเดไป เด็ก โอ้โห
นี่ไง
อุตส่าห์บอกแล้วว่าวันนี้ไม่เอาโกลเด้นติบักไม่ใช่
ASPD
SPD ด้วยพี่แบงค์ อาวุธ
อ๋อ
โอ้โห อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าวันนี้ไม่เอาโกลเด้นติบัก โอ้โห เอ้ย ปั่นจัดเลย
เกินไป
เฮ้ ย เซ็งเลยเพื่อนๆ แบบนี้น่าจะต้องมีย่อยนะผมว่า
ย่อยก็ได้ไม่เท่าไรอะสิประเด็น
ขอดูก่อนนะเพื่อนๆ เพราะถ้าย่อยอ่ะมันได้ 1,000 โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ กดผิดฝั่งมึนแล้วเนี่ย โอ้ มึนตึบเลย เพราะถ้าอีก 2,000 เหรียญเนี่ย อีก 2,000 เหรียญมันต้องเท่าไหร่
ประมาณ 800,000 น่ะ
โห ใช่จริงๆด้วย โอ้ย ไงดีพี่แบงค์ ไงดี
ไงดี
คนเรา
แล้วแต่เลย
เกิดมาครั้งเดียวพี่
<chuckles>
หวดแม่งไป ประดับเด็กไว้ก่อน เดี๋ยวซื้อที่หลังเพื่อน มันร้อน ไอ้เหี้ยเอ้ย มาได้ไงวะ โอ้ย
เอาอีกแล้ว
อย่าเพิ่งมากวนได้ไหมเนี่ย คือตอนนี้ร้อนจริงแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเติมอัดเอาอีกทีประดับเด็ก ตอนนี้การ์ดเด็กต้องมาก่อนละ โอ้ย ใครวะ อย่ามากวนดี ร้อนจัดแล้วเนี่ย
ไม่แล้วประเด็นคือมันก็อยู่ราคาเดิมด้วยไง
นั่นน่ะดิ เนี่ยดูดิทำไมมันได้ทีละนิดเองวะ เพื่อนๆรอแป๊บนะ ผมอยากกดมากกว่าเพื่อนๆอีก รอบหน้าไม่ทิกแล้วเข้าไปคลิกเดียวกดไปเลยไม่สนละ มาแล้วเพื่อนๆครบแล้ว เมื่อกี้เราโดนไป 2,000 เหรียญใช่ไหมพี่แบงค์ 2,000 เหรียญนี่มันเท่าไหร่นะ
ก็เกือบ800,000อะแค่นั้นอย่าไปคิดมาก
อ้าวโอ้หมดเหรียญในตลาดราคาถูกสุดหมดเลย เกือบ 800,000 ก็เท่ากับ
ก็รอซื้อมันตั้งเท่าไร
โดนไปอีกเท่าไหร่วะเนี่ย 5,000 กว่าบาทโหคลิปนี้ประมาณ 12,000 13,000 เข้าไปแล้ว ย่อยครับเพื่อนๆอย่าให้เป็นการเสียเวลาย่อยแม่งไปเลย 3,000 อีกครั้งเหรียญวาคิรีของเรา เอาวะ รอบนี้ไม่มีพิธีกด นิ่งๆใจเย็นๆลูดลงมา ไป
รูดไม่ติดอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วสคริปต์ เด็กเด็กเด็กขอเด็กได้เด็ก เด็กไป อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าวันนี้ไม่เอาโกลเด้นติปบัก
ใบเดิมเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยออกใบเดิม
โคตรปั่นเลย
โอ้ เหี้ยออกใบเดิม
คนกดแม่งท้อเลย เนี่ยแหละครับจำไว้นะครับ อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้สุ่มกาชา
โอ้ยเหี้ยขำไม่ออกจริงอ่ะอันนี้เจื่อนจริงพูดเลยแม่งเอ้ยน่าจะย้ายแนวทำเหี้ยอะไรก่อนลืมโอ้เพื่อนๆเซ็งว่ะ โคตรเซ็งเลยว่ะ
เอานะดวงดีมาเยอะแล้วเจ็บบ้าง
เจ็บไป <laughs> 2 ล้านได้อ่ะ
นั่นแหละ มันใจดีให้อย่างอื่นมาแล้ว
บอกเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ การ์ดฟ้า6ใบ ไม่ได้หาอะไรเลยนะฮะใช้ไม่ได้สักใบเลย การ์ดวาคิรี2ใบก็ ไม่ได้ใช้เลยวันนี้นะครับไม่มีอะไรจะพูดต่อยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามให้ช่องผมด้วยจะมาใหม่ไหมอยู่ที่ใจแล้วครับเจอกันสวัสดีครับ เอานะครับเพื่อนๆด้วยความหัวร้อนในตอนนี้เราคงฉุดไม่อยู่ผมจะทำการย่อยการ์ดแดกคิล่าทิ้ง แล้วก็ย่อยโกลเด้นติฟบัค และสูบแม่งอีกครั้งหนึ่งเลยเพื่อนๆคือตอนนี้ไม่ไหวละร้อนแบบร้อนสัสๆย้าย channel หนีมาแล้ว โอ้ย3คลิกไปเลยนะฮะวันเดียวที่เรากดไปแล้ว3ครั้งมา วัดกันไปวะกูไม่ไหวละ เฮ้ยกดถูกตู้ปะเนี่ย มันต้องถูกตู้เลยมันจะหมุนได้ไงเด็กไปเด็กเด็ก เฮ้ย ไม่คนเรามันยังไม่จบตรงนี้เพื่อนแดคิวล่ามันย่อยได้2,500ลุยดิ
โอ้ได้พอดี
ลุย ลุยชีวิตคนเรา มันต้องจบกันทุกทีแล้ววะเฮียกูไม่ไหวแล้ว เฮียวันนี้ทีเดียวกดไป4คลิกแล้วการ์ดบอสไปเด็กเด็กเด็กดิวะ ไอ้เฮียแดคิวล่าโอ้โหแม่เจ้าไอ้สัส กูจะบ้าตาย
ปั่นเหลือเกิน พักไปลูกพักพัก
โอ้โหไม่ไหวแล้วร้อนไอ้เหี้ยร้อนร้อนแบบ ร้อนจัดแล้ว เชี่ย500 เหรียญตังค์ผมวะ
ใจเย็นๆ
โอ้วะ เชี่ยไม่พอโอ้เพื่อนๆไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ